เมื่อเงินกำลังจะหมดคลังนะครับ ผมมาเล่นตั้งรับที่นะครับ สถานบริการแคมป์นะครับผมใน map Noctic นะครับผม นะครับตอนนี้มีศัตรูนะครับกำลังวิ่งมาห้อง safe นะครับผม เรียบร้อยฮะลูดขาหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะปิดประตูนะครับผมให้เขาเข้าใจว่าผมจะอยู่ห้อง safe ชั้น3นะครับผม เดี๋ยวผมเช็คก่อนเหมือนได้ยินเสียง โอเคเดี๋ยวผมจะย่องนะครับกระโดดลงหลุมนะครับเพื่อไปชั้น2นะครับอันนี้จะเป็นหลุม นะครับห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำชั้น2นะครับ โดดลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวฟังขึ้นเสียงนะครับ เหมือนว่าเขาจะอยู่ ข้างบนชั้น3หรือเปล่าหน้าประตูห้องเซฟหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่า ห้องโถชั้น2กลาง น่าจะอยู่ชั้น3นะ น่าจะอยู่ชั้น3นะครับผมว่า ชั้น3นะครับหน้าประตูห้องเซฟเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะย่องนะครับ ย่องไปตลบหลังเขานะฮะ นะครับย่องไป นะครับผมโอเค เหมือนว่าเขาจะอยู่ชั้น3นั่นแหละครับโอเค รู้แล้วว่าเขาอยู่ชั้น3นะครับ โอเคโอเค อ้าวเขาเนตนะครับเขาเนต โอเคเราจะค่อยย่องไปนะครับค่อยๆย่องไปตลบเขาครับ สไตล์การเล่นแบบนี้ก็คือ <laughs> เงินจะหมดคลังนะครับผม เราก็ต้องเล่นตั้งรับเล่นตลบหลังนะฮะเล่นเหลี่ยมครับผม เพื่อ save ชีวิตนะครับผม ถ้าเกิดไปบู๊อย่างเดียวเดี๋ยวก็ตังค์หมดนะฮะ หรือตังค์หมดแล้วก็มาเล่นแบบนี้ก็ได้ครับ สำหรับสายฟรีที่ไม่ได้เติมเกมนะฮะ โอเค นะครับเสียงนั่นไงเสียเท้าครับผมเล่นเลยฮะเรียบร้อยครับร่วงครับผม เรียบร้อยแล้ว มาครับเดี๋ยวเรามาดูดูโอบ้างครับผมมาเล่นตั้งรับที่สถานบริการแคมป์นะครับกับน้องนะครับผม จะเป็นไงไปดูนะครับตอนนี้ศัตรูเขารู้แล้วนะว่าอยู่ผมอยู่ตรงไหน
ลำเนต
เฮ้ยระเบิดมา
โมกมาสโมกมาสโมกมาสโมก
ระเบิดระวัง
เอามันออฟมันออฟมา
พี่ออฟ
พี่ออฟติดพี่ ผมโดดลงมาแล้วนะพี่
โอเคได้เล่น
ออฟใครอะไปแก้เต็มหน้าผมเลย
ออฟพี่
อ๋อพี่
เนี่ยตรงบันไดตรงทางขึ้นเลย อยู่หน้าประตูเนี่ย
รู้เรื่อง
ดักตรงนี้ไว้ ตรงเนี้ยทางขึ้นห้องนั้นน่ะ มันย่องมันย่อง
ฝากครบ ฝากครบแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวขอใส่จอสามมัน
มันย่องขึ้นละพี่ก็ย่องตบตลบหลังมัน อยู่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมเปลี่ยนรูปอยู่นะขอใส่จอสามมัน
โอเคโอเค โอเคโอเค
ไม่ไหวว่าจอนี้ยิงไม่เป็น โอ้ยเฮียเล่นออฟอีกแล้วอ่ะมันรู้เรื่องจัดอะ ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
โอเคโอเค เดี๋ยวปิดประตูก่อน
กลัว มันออฟปิดทาง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง เราเล่นในบ้านได้เปรียบ บอกแล้วเมืองนี้มัน หามุมเล่นอยู่อีกตัวอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ห้องนี้ห้องนี้
ใช่ใช่ใช่มัน
เนี่ยย่องอยู่เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ทางขึ้นตรงเนี้ยทางขึ้นห้อง
อยู่พี่ เปิดตัวแล้ว
เจอละ เปิดตัวสวย
ตายตายตาย
เคลียร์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 สวย
ไปเลยไปเลยคนละศพคนละศพ
โอเคโอเค
ไปเคลียร์ก่อนไหมหมดยังข้างบน
เฮ้ยหมดแล้ว มันขึ้นตรงบันได
มันไอ้บินแล้ว รู้เรื่อง
พี่ซุ่มยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ล็อกอยู่
ผมอยู่
ล็อกตรงบันไดอยู่มันวิ่งไปทางเอง วิ่งไปทางเอง
อ่า
รอ เคลียร์ปะ
ตะล้มล้มล้ม
ล้ม
ล้มล้ม
สวยสวยสวย เหลืออีกหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัว
ผมอ๋อเฮ้ยผมไม่รู้ว่ามันอ้อมมาตรงนี้ได้ผมนึกว่ามัน
ใช่ใช่
ผมก็ดักประตูนี้
ใช่เนี่ยมันมีทางขึ้นนี่ไงพี่ล็อกตรงอันนี้อยู่มันมีทางขึ้นตรงนี้เห็นปะ
มันวิ่งอ้อมได้
เนี่ยมีพี่ล็อกตรงนี้อยู่แล้วมันแต่มันวิ่งไปทางนู้นนะไปทางเองไง
อ๋อเออผมไม่รู้อ่ะ
เหลืออีกหนึ่งตัว
อืม
เองได้ตัวเดิม
แล้ว
ย่องไว้ย่องไว้
อ่า
โอเคโอเค
สองตัวป่ะพี่
พี่ดักตรงบันไดอยู่ล็อก ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งเหลือหนึ่งตัว
สวยพี่สวย
ดักตรงไหนวะ
พี่ตรงนี้พี่
ถอยได้ถอยก่อน
พี่เจอตัวพี่เจอตัว
จะตัวใช่ปะ ไหนตรงไหน
พี่ข้างหน้าผมพี่
เล่นชาร์จเลยชาร์จเลย สวย
ตายพี่ตาย
เคลียร์
ว้าบวกเท่าไหร่วะแรง ผมแรงตก เยอะจัด แต่ยังว่านะแบบนี้มันบูทแรง200% มันรีแรง7 วันเนี่ย ตีตั้งสาม